จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนากะสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างชมหมอกเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้หมอกหลายหลายพ่อแม่พี่น้อง หมอกหยังว่าหลายคักแท้เนาะค่ะเนาะ ป๊าดโธ่ โธ่ โธ่ บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดเนาะ หมอกหลายคืออยู่บ้านโพบ่จ้านี่ จังหวัดหนองคาย อำเภอโพนพิสัย บ้านโพเรานี่แหละจ้า มื้อนี้ทะเลหมอกพ่อแม่พี่น้อง ชมสวนก่อนเนาะค่ะเนาะ หมู่เจ้าเบิ่งติล่ะพ่อแม่พี่น้อง พุ้นน่ะ ตะเว็นก็ขึ้นแล้วเนาะจ้าเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้นจ้าพุ้นน่ะ โอ้ สวยงามมากๆเลย เบิ่งติล่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ทางป่าเขาพุ้นกะขาวอากลากเนาะค่ะเนาะ หมอกพ่อแม่พี่น้อง ย้อยสังกะสีปกๆอยู่ค่ะ มื้อนี้ก็ได้ บ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นจั่งใดเนาะ หนาวไปเนาะจ้า อยู่ทางโพนพิสัยบ้านโพพี้ก็เริ่มหนาวได้ 3 มื้อแล้วเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นได้ 3 วันแล้ว พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำคลองแม่บ้าน ตะกี้ขุ่นๆเนาะจ้า บัดนี้ใสแล้ว เอาปูนขาวลงค่ะ ปูนขาวปรับสภาพดิน ปูนขาวลง เฮ็ดให้น้ำใสเนาะค่ะเนาะ น้ำคลองก็สิได้ใสติ่งลิงแล้ว โอ้ย แดดไหม ออกแต่เช้าแต่เช้าแท้ ทันได้ 7 โมงเลยค่ะนี่ ยังไม่ 7 โมงเลย ต้นยุงก็ใหญ่เร็วอยู่ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ต้นพะยุง โอ้ย เบิ่งลูกข่อยแล่นมาหาพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้ถือหัวอาหารมา พุ้นน่ะ รวยๆอยู่พุ้นน่ะ อยู่สาตัวแอลพี่เนาะค่ะเนาะ มื้อเช้าเขาให้แต่คองใส่ไก่ แล่นรวยๆมาหาแม่ละ เดี๋ยวจั่งกิน เดี๋ยวจั่งกิน แม่จะมาให้ใหม่ดอก สามพ่อลูกก็ไปป่ายางทันได้มาเนาะค่ะเนาะ ไปกรีดยางค่ะ แดดออกมาไล่น้ำหมอกแล้วพ่อแม่พี่น้อง แฮงแต่สวย แฮงแต่หมอกขึ้นหลายวันนี้ไหม ออกหลายวันนี้ไหม บริเวณรอบๆเถียงนะคะเนาะ พุ่นน่ะ ควายยายเพ็ญยืนอยู่ในคอกพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ออกคอกอยู่นะคะเนาะ ยังไม่ออกกินหญ้าเลย ให้แม่ถ่ายคลิปเกินจะค่อยออก <laughs> พ่อแม่พี่น้องอดสาเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อ กะสิจังซี่ล่ะค่ะ ครอบครัวอีสานนอนนาก็ได้ กะสิมีแต่คลิปอยู่ไฮ่อยู่นานี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง เวลาไปเที่ยวข้างนอกกะสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกเด้อค่ะเด้อ <laughs> พาพ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศอยู่ทุ่งนาตอนเช้ารอบๆเถียงคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ได้ เห็นหมอกหลายก็เลยสะออนจ้า เอาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮากันนะ ว่าซั่น ไปจ้า แม่บ้านสิพาเอาเหยื่อไปให้ปลา อยู่คลองไส้ไก่เนาะค่ะเนาะ ปลาดุกน้อย มาเด้อ มากินเหยื่อเด้อ ป๊าด แดดออกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย สิแม่นอิ่มแล้วค่ะ แม่บ้านเอาให้เทื่อนึงแล้ว ตื่นขึ้นมา อิ่มแล้วล่ะ เบิ่งทรง มื้อเช้ายำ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 แล้วเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด แดดออกคักแล้วพ่อแม่พี่น้อง พุ่นน่ะ 7 โมงยังมาแดดคักแท้ ซั่นละเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แม่บ้านก็ได้พาพ่อแม่พี่น้องย่างชมสวนคือเก่าเนาะค่ะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจพวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกคู่ทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้แม่บ้านก็สิได้กล่าวคำว่า สวัสดีจ้า ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย